โอเดนย่า premium figure ทาโกซัง figure ที่เล่าเรื่องราวของเด็ก เก้าสิบ อย่างเราทาโกซังสี่คูณร้อยรีบกำเงินแล้วไปซื้อขนมกันทาโกซังกับขนมในตำนาน โอ้ขนมในตำนาน แม่เจ้าทาโกซังอร่อยจัง จะรออะไรอยู่ล่ะ ไปลุ้นการ์ดกันทาโกซังมือทอง ฮ่าฮ่าในที่สุดก็ได้การ์ดพิเศษแล้ว ความสุขเด็กยุค เก้าสิบเฮ้ย สะสมครบแล้วทาโกซังพร้อมลุย มาเล่นการ์ดกันเถอะเพื่อนทาโกซังเหินฟ้า มาแล้วแมกสีทองอฟิว สามารถนำทุกตัวมาประกอบรวมกันได้ ซื้อยกเซ็ตรับการ์ดพิเศษ Limited Edition จากโอเดนย่านำชิ้นส่วนรถขายขนมมาประกอบกันเป็นรถขายขนมของทาโกซัง pre-order ได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ toylaxy ดอท คอม อย่าช้าสินค้ามีจำนวนจำกัดรีบกันหน่อยนะยาฮู